Acura ARX-06 ตัวรถถูกสร้างขึ้นสำหรับการแข่งขันแบบ Endurance ในรายการ IMSA ร่วมกับทีม Meyer Shank Racing เป็นรถในคลาส LMDH GTP ออกแบบโดย Honda Performance Development ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น HRC Honda Racing Corporation ARX-06 ย่อมาจาก Acura Racing Experimental Generation 6 เป็นการรวมเอาเทคโนโลยีจาก Indy F1 และ Rolex 24 เอาไว้ด้วยกัน ผ่านการออกแบบพัฒนาและผลิต การออกแบบภายนอกของ ARX-06 ได้รับการดูแลโดย Acura Design Studio ร่วมกับ HRC US และ Oreca เพื่อผสมผสานประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์กับเอกลักษณ์ของแบรนด์ โครงแชสซีจาก Oreca แบบ LMDH Monocoque โครงคาร์บอนไฟเบอร์ HRC US ได้พัฒนาเครื่องยนต์ใหม่ AR24E 2.4 ลิตร V6 Twin Turbo สร้างกำลัง 670 แรงม้าตามกฎการแข่ง ขนาดกระทัดรัดและน้ำหนักเบากว่าเครื่องยนต์ DPI เดิม ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ทั้งประสิทธิภาพและความทนทาน ECU ในระดับเดียวกับ F1 และระบบเก็บข้อมูลความเร็วสูงของตนเอง Gear Xtrac Sequential 7 Speed พร้อมระบบไฮบริด MGU ด้านหลังจาก Bosch และแบตเตอรี่ของวิลเลียมตามกฎการแข่งขัน เดวิด ซอลเทอร์ ประธาน HRC US กล่าวว่า เรามีวิศวกรยานยนต์ชั้นยอด เราจำลองสถานการณ์จำนวนมากเพื่อหาทางออกว่าเราต้องการอะไรจริงๆ เครื่อง DPI เดิมก็ดีอยู่แล้ว แต่หนักและใหญ่ เราเลยเลือกพัฒนาเครื่องใหม่ที่เบาและกระทัดรัดกว่า ซึ่งเป็นหัวใจของรถแข่งที่ดี HRC US ดูแลทุกระบบซอฟต์แวร์ของรถด้วยตัวเองประกอบด้วย ระบบควบคุมพลังงาน ควบคุมไฮบริด จัดการพลังงาน ควบคุมรถ และระบบ Brake by Wire และยังมีทีม Dynamic ที่ใช้งาน Driver in the Loop Simulator จำลองสถานการณ์การขับจริงแบบครบวงจร